สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องเทคนิคการขายชั้นสูงนะครับ ชื่อว่า SPIN Selling Model นะ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยพิเศษมากคือผมได้ไป train สมัยเด็กๆ ตอนทำงานเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ บริษัท Microsoft Thailand ก็คือ จัดอบรมพนักงานขายนะ ด้วยเทคนิคการขายระดับโลกนะครับ ชื่อ SPIN Selling ก็ติดใจมามากเลยเพราะว่า อยากจะเอามาแบ่งปัน ทุกวันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่ผมเอามาสอนนักขายนะครับ ที่ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขายแบบไม่ขาย เห็นไหมเจ๋งไหม SPIN Selling คือหนึ่งในเทคนิคที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเปิดใจ ทั้งๆที่ ตัวเองไม่ได้มีความต้องการมาก่อน คือแค่ฟังก็โคตรเจ๋งแล้วอะไม่มีความต้องการแล้วทำไงให้แบบ จู่ๆก็กลายเป็นความอยากซื้อขึ้นมานะครับ ก็เล่าความเป็นมานะครับ SPIN Selling ถูกคิดโดยคุณนีล แรคแคมนะครับ เป็น ผู้ประพันธ์หนังสือชื่อดังเกี่ยวกับเทคนิคการขายที่สหรัฐอเมริกานะครับ เขาทำการวิจัยกับนักขาย บี ทู บี ที่ประสบความสำเร็จ มากกว่า สองหมื่น คนเลยนะ อันนี้ผมเคยอ่านหนังสือเขานะครับ สองหมื่น คนแสดงว่าโมเดลที่เขาคิดและวิเคราะห์เนี่ย มันจะต้องเป็นโมเดลที่ดีมากๆแน่นอนนะครับ SPIN Selling ย่อมาจากภาษาอังกฤษ สี่ ตัวนะครับ หนึ่งก็คือ situation นะครับ แปลว่า สถานการณ์นะ สอง คือ problem นะครับ ปัญหานะ สาม คือ implication นะครับ ก็คือ เปิดอ้าแผลนะครับ แล้วก็ สี่ คือ need payoff นะครับ ก็คือแชร์ทางออกนะครับ เพราะฉะนั้น SPIN Selling เนี่ย เรามาดูกันทีละตัวเนาะ S situation question นะครับ หลักการของ SPIN Selling คือการถามคำถามจำไว้นะครับทุกคน แก่นแท้คือการถามคำถามนะย้ำอีกทีหนึ่ง แสดงว่า situation question เนี่ย ผมเรียกเป็นภาษาไทยว่าคำถามวิเคราะห์แล้วกัน มันจะต้องเป็นคำถามเก็บข้อมูลนะ ที่เชื่อมโยงกับสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจโมเดลแบบง่ายๆเนาะว่าเราจะเอาสินค้ามาสักตัวหนึ่งเป็นตัวตั้ง แล้วก็สร้าง situation question นะครับคำถามตามสถานการณ์ที่มันผูกกับสินค้าเพื่อเก็บข้อมูลไปก่อนนะครับ สองคือ problem question นะครับ ก็คือคำถามที่เป็นการเจาะปัญหา แสดงว่ามันจะต้องโยนปัญหาบางอย่างเนี่ยให้ลูกค้าตอบมา และเชื่อมโยงกับ คุณสมบัตินะครับ ที่สินค้ามันสามารถแก้ไขได้ เพียงแต่ว่าเราจะยังไม่บอกตรงๆนะว่าแบบสินค้าตัวนี้มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง จนกว่าเขาจะตอบเรามาตามที่เราถามไป นะ อันที่สามคือ implication question นะครับ คือปัญหาที่คำถามที่ขยี้จากปัญหาให้มันกลายเป็นแผลนะครับ ภาษาธุรกิจเขาเรียกว่า pain point นะ ก็คือถ้าลูกค้าตอบเข้าทางเราแล้วว่าแบบ ปัญหาที่เราโยนโยนโยนไปเนี่ยเขาแบบเห็นด้วยนะ หรือเขาเออก็เป็นไปตามนั้นนะ เราก็จะสามารถขยี้จากปัญหาตรงนั้นอีกให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าจริงๆวันนี้เขามีปัญหาแล้วนะครับต้องมี solution สินค้ามาช่วยแก้นะครับ อันที่สี่สุดท้ายครับคือ need pay off นะครับก็คือคำถามที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าจะดีไหมถ้ามันมีสิ่งที่ตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับอันนี้ก็คือคำนิยามของ SPIN Selling นะครับทั้งสี่ความหมายของภาษาอังกฤษ ที่เป็นตัวย่อนะทีนี้เรามาลองใช้กันเลยนะครับ มีสินค้าอะไรบ้างล่ะที่ คนซื้อวันนี้ไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วเราจะต้องขายเขาเนาะ คือความยากก็คือการขายทั่วๆไปอ่ะอย่างสินค้ามีความต้องการหรือมีปัญหามันง่ายใช่ไหมเช่นแบบแฟบสบู่ยาสีฟันเราหมดอ่ะ วิธีแก้ปัญหาคือเราก็ต้องไปซื้อมาใช่ไหมครับเพราะของมันหมดน้ำดื่มหมดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ซื้อเราก็คงแบบอดน้ำแบบขาดสารอาหารตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแก้ได้ด้วยการแบบซื้อนะหรือว่ารถเสียอย่างเงี้ย ถ้าไม่ซ่อมมันก็จะเสียอย่างนั้นเราก็ขับไปไหนไม่ได้นะครับ สินค้าที่มันยากกว่านั้นน่ะคือสินค้าที่ลูกค้าแบบไม่ได้มีความต้องการมาก่อนเนี่ยแหละ มันจะต้องแบบไปทำให้เขารู้สึกต้องการแล้วรู้สึกว่าจำเป็นเห็นไหมมันชั้นสูงขึ้นกว่าการขายสินค้าที่มันแก้ปัญหาตรงๆหรือว่าของเขาขาดใช่ไหมล่ะ ก็ลองหยิบมาสักอันหนึ่งครับผมลองเป็นเอ่อประกันโรคร้ายแรงแล้วกันนะประกันโรคร้ายแรงเนี่ย คือมันน่าสนใจใช่ไหมเพราะว่า คนส่วนใหญ่อะ ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงอยู่แล้วอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะเขาถึงจะเปิดใจใช่ป่ะแล้วประกันเนี่ยอย่าลืมนะคือ คุณจะต้องขายกรมธรรม์ที่แบบ เผลอๆลูกค้าทั้งชีวิตอ่ะเป็นไปได้ป่ะทั้งชีวิตเขาอ่ะอาจจะไม่ป่วยเลยก็ได้คือแค่นี้มันก็ยากแล้วอ่ะที่สำคัญคือเบี้ยประกันอ่ะยิ่งมันแพงยิ่งมันราคาสูงมันไม่ใช่ถูกๆใช่ป่ะ มันจะต้องแบบ อาศัยเรื่องของ การเปิดใจมากๆเลยอ่ะเราต้องทำให้ลูกค้าแบบเห็นด้วยจนเข้าใจอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะมีความยากอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าตัวแทนผู้แทนประกันเนี่ยเจอความท้าทายนะผมเอาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาตั้งก่อนนะครับทีนี้สมมุติว่าเราเจอกลุ่มเป้าหมายที่น่าสนใจที่เขาแบบ ได้ประโยชน์ สูงแล้วก็มีกำลังซื้อแล้วกันสมมุติว่าเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งนะชื่อคุณแบงค์อ่ะ คุณแบงค์เนี่ยอายุสามสิบห้าปีนะครับก็ ทำงานในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่มีรายได้ต่อปีเนี่ยก็ประมาณสิบล้านเลยต่อปีนะครับแล้วก็กำลังแบบไฟแรงเนาะกำลังสร้างธุรกิจให้ยิ่งใหญ่นะครับพฤติกรรมส่วนตัวที่เรา เดาๆแล้วกันนะจากคุณแบงค์เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เริ่มมีกินมีใช้อะเนาะมีกินมีใช้ก็น่าจะมีไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับอาหารการกินที่มันแบบ ของทอดของมันอย่างเงี้ยหรือแบบอาหารหรูหราเนาะหรือว่าแอลกอฮอล์นะครับอย่างพวกไวน์เบียร์เหล้าอย่างเงี้ย ปาร์ตี้สังสรรค์นะเพราะว่าแบบเริ่มใช้ชีวิตนะมีตังค์ก็เริ่มใช้ชีวิตนะครับทีนี้ ถ้าเราไม่ spin เนี่ยสมมติเราไปบอกเขาเลยคุณแบงค์ครับ ถ้าเกิดว่ากรมธรรม์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันเวลาคุณแบงค์ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะครับเพราะว่าคุณแบงค์เนี่ยกินเหล้าอาจจะเป็นมะเร็งตับนะครับคุณแบงค์สูบบุหรี่อาจจะเป็นมะเร็งปอดนะครับหรือคุณแบงค์โดน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่นโน่นคำถามคือวันนี้คุณแบงค์อาจจะสวนคุณมาเลยว่า เชื่อเปล่าผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเป็นไปได้ไหม แบงค์บอกว่าเฮ้ยบ้านผมตระกูลผมไม่มีใครเป็นมะเร็ง เฮ้ย ผมตรวจสุขภาพทุกปีทุกอย่างปกติ ผมออกกำลังกายเป็นประจำ เป็นไปได้ปะ หมายความว่าคุณไปบอกข้อดีอะไรก็ตามซึ่งมันดีมากเลยนะเพราะว่าตอนตรวจพบแล้วรักษาเนี่ยมันเหมาจ่ายแบบเนี้ยประกันโรคร้ายแรงแบบมีวงเงินที่ทำให้เขาแบบประกันในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินได้ดีมากอย่างเงี้ยไม่เป็นภาระคนอื่นใช่ปะคือตัว concept ประกันน่ะจริงๆมันดีอยู่แล้วถ้า คน ผู้เอาประกันน่ะป่วยหนักนะครับนะมันก็ต้องมีข้อแม้แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณแบงค์เขายังปิดใจมากๆอ่ะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขามาก่อนถูกปะล่ะ นะเราเลยต้อง spin selling ละ จำได้ไหมว่า S ตัวแรกคือ situation question แสดงว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายถามคุณแบงค์ก่อนอ่ะสมมติเราถามคุณแบงค์ครับ เอ่อปกติ หน้าที่การงานประมาณนี้เนี่ยมีแบบไปปาร์ตี้สังสรรค์บ้างไหมครับ คุณแบงค์ตอบว่าใช่ก็มีบ้างครับ คือเห็นไหมมันเป็นการตอบที่แบบเข้าทางเราแล้วเพราะว่า เราก็จะรู้ดีเนาะเราขายประกันเราจะรู้ว่าคำถามพวกนี้มันชี้นำไงว่าการกินเหล้าอย่างเงี้ยมันเอ่อทำให้เขามีความเสี่ยงนะแต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวนะครับเออคุณแบงค์ครับแล้วปาร์ตี้เนี่ยสังสรรค์นะครับมี มีจำนวนวันหรือว่าแบบความถี่ยังไงบ้างครับคุณแบงค์อาจจะตอบว่าอาทิตย์ละสัปดาห์โอเคอย่างเงี้ยเราก็จดไว้แสดงว่าเขากินทุกอาทิตย์เลย คุณแบงค์แล้วเอ่อปกติสูบบุหรี่ด้วยไหมครับเนี่ย คุณแบงค์อาจจะตอบไม่สูบ แต่เราก็ถามเพิ่มได้นะเออแล้วคุณแบงค์ครับ มีเพื่อนฝูงไหมแบบเออบางทีเขาสูบทั้งบุหรี่จริงหรือพวกบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยมันเป็นคำถามที่ร้อยทั้งร้อยอ่ะคนไปเที่ยวไปสังสรรค์หรือมีเพื่อนอ่ะมันก็อาจจะสูบใช่ไหมล่ะดังนั้นต่อให้คุณแบงค์ไม่สูบอ่ะแต่คุณแบงค์น่าจะตอบเราว่าแบบก็มีครับเพื่อนๆที่สูบเห็นไหมเราก็จดไปอีกว่าเฮ้ยคุณแบงค์เนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงมาสองสองสองไม้แล้วนะ จากกินเหล้าแล้วก็รับควันมือสองเห็นปะ แต่เราก็ยังถามได้อีกเนาะเช่น เออคุณแบงค์ครับแล้วอย่าง ครอบครัวหรือสมาชิกคุณแบงค์เนี่ยมีใครแบบเป็นโรคร้ายแรงอะไรไหม เช่นแบบโรคเบาหวานความดันหรือว่ามะเร็งอย่างเงี้ย คือคำตอบที่ได้อะ ถ้ามันเข้าทางมากคุณแบงค์อาจจะตอบว่ามีญาติหรือว่ามีคนใกล้ตัวที่เป็นใช่ป่ะแต่ถ้าเขาตอบไม่มีก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าถ้าเขาตอบว่ามีอ่ะมันก็ยิ่งเข้าทางเห็นไหมสรุปว่าไอ้ situation question อ่ะมันคือคำถามที่คุณน่ะรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับและไอ้คำตอบพวกเนี้ยมันเชื่อมโยงกับสุขภาพของเขาอ่ะแบบที่เขายังไม่รู้ตัวนะครับ หรือเราถามอีกก็ได้ว่าเออคุณแบงค์คิดยังไงกับเรื่องเออผู้ชายไทยยุคนี้ ชอบเอ่อมีอัตราการป่วยมะเร็งตับสูงสุดครับอย่างเงี้ยคือเราถามความเห็นเป็นปลายเปิดใช่ไหมคือเขาคงไม่มีใครตอบหรอกมั้งเนาะคงไม่มีลูกค้าคนไหนตอบว่าไม่เห็นด้วยหรือช่างแม่งมัน คนไทยคนชายไทยจะเป็นมะเร็งตับช่างแม่งมัน คือคนที่แบบตั้งใจทำงานเรียนหนังสืออะยังไงก็จะรู้ว่าไอ้มะเร็งตับเนี่ย มันไม่รู้ตัวหรอกว่าเมื่อไหร่ใช่ปะแล้วด้วยพฤติกรรมประจำวันน่ะ อาจจะทำให้ มันมีความเสี่ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วคือคนกินเหล้าก็จะรู้ดีนะครับทีนี้อ่าเราคิด situation อะไรได้อีกนะอันนี้เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมกินดื่มนะครับหรือว่าสูบบุหรี่ใช่ป่ะเนี่ยมันก็เข้าทางหลายอย่างแล้วอาจจะถามเกี่ยวกับครอบครัวเขาก็ได้เพื่อให้เขาตระหนักว่าแบบ เออแบบคนที่เขารักเนี่ยมันก็เป็นภาระที่ถ้าเขาต้องรับผิดชอบหนักนะเช่นเอ่อคุณแบงค์ครับตอนนี้สมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างเห็นไหมคือเราอยากจะเช็คว่าเขาถ้าเขาตอบว่าเขามีลูกเล็กๆด้วยเห็นไหมมันยิ่งเข้าทางเนาะเพราะว่าลูกยังเล็กหมายความว่าเอ่อตัวคุณแบงค์เองเนี่ยเขาก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับทีนี้เราเก็บข้อมูลมาได้แล้วจากคุณแบงค์เนาะ สามสี่ อย่างนะเราจะ problem question นะนะครับ เราจะถามเกี่ยวกับปัญหาเข้าไป คุณแบงค์ครับเนี่ย เห็นด้วยไหมครับว่ากินเหล้าเนี่ยแล้วอายุเราเนาะผู้ชายเหมือนกันเนี่ย เอ่อมีส่วนนะครับที่ทำให้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นเห็นไหม คือมันเป็นคำตอบที่ยังไงมันก็ใช่ไงคือคนกินเหล้ายังไงมันก็แบบแล้วไม่ออกกำลังกายหนักจริงอะยังไงก็อ้วนขึ้นนะครับ แล้วคุณแบงค์เห็นด้วยไหมครับว่าการกินเหล้าเนี่ยเป็น ความเสี่ยงสำหรับเรื่องของมะเร็งตับซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นเยอะมากเลย เห็นไหมฮะ คือยังไงคำตอบที่ได้อะเขาคงไม่ตอบคุณหรอกมั้งว่าไม่เสี่ยงหรอกปะ คุณแบงค์อ่ะมีแนวโน้มว่าจะถูกบังคับอะครับให้ตอบว่าใช่ครับเสี่ยง เนี่ยมันหมายความว่า problem question กำลังทำงานแล้วให้คุณแบงค์เขาคิดในหัวว่าแบบเออว่ะเฮ้ยกูแดกเหล้าแม่งทุกอาทิตย์เลย กูเสี่ยงมะเร็งตับอย่างที่นายประกันคนนี้ว่าจริงๆถูกไหม แล้วเราก็ถาม problem ไปต่ออีกแล้วคุณแบงค์เห็นด้วยไหมว่าต่อให้เราไม่สูบบุหรี่อย่างเงี้ยแต่เราอยู่กับเพื่อนๆหรือเราอยู่กับ เอ่อกลุ่มคนหรือไปไปผับไปร้านอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีคนสูบบุหรี่อ่ะแล้วเราอาจจะมีแนวโน้มว่าได้รับควันมือสองเป็นความเสี่ยงโรคมะเร็งอีก เห็นไห คำตอบที่ได้คือเป็นไงครับ คุณแบงก์ก็ต้องบอกว่า ใช่ครับเนี่ยมันเข้าทางเห็นไหม problem question ก็คือการโยนปัญหาที่เกี่ยวกับคำตอบพฤติกรรมที่เราเก็บข้อมูลเขานั่นแหละ ยิ่งมันเข้าทางมากเนี่ย เราก็ยิ่งแบบได้เปรียบนะครับ เออแล้วคุณแบงค์ครับ ถ้าเกิดว่า เราโชคไม่ดีจริงๆอย่างเงี้ย อาจจะตรวจพบหรือไม่ได้พบเรื่องของมะเร็งแล้วครับ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงเบาหวานหรือความดันอย่างเงี้ย คุณแบงค์เห็นด้วยไหมว่า อาจจะต้องแบบทำให้การใช้ชีวิตมันต้องระวังตัวเองมากขึ้นจริง ๆ หรือว่าแบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการรักษาพยาบาล เห็นไหมคือคำตอบอะมันก็ต้องก็ต้องเข้าทางมากอยู่แล้วอะครับ นะ ทีนี้ครับส่วนสำคัญที่สุดและแล้วผมคิดว่ามันท้าทายนะ ค่อนข้างที่จะต้องผสมผสานกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ คือ implication question นะครับ หรือว่าคำถามที่จะเปิดอ้าแผลนะครับ ขยี้จากไอ้คำถามปัญหาเมื่อกี้ให้มันขยายผลเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาจริงๆอ่ะคุณแบงค์ครับ แล้วที่เมื่อกี้คุณแบงค์เห็นด้วยว่ามะเร็งตับเนี่ย แล้วพฤติกรรมเรามีความเสี่ยงอะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นมาจริงๆอะครับ ค่ารักษาเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสูง สวัสดิการในส่วนของบริษัทคุณแบงค์เนี่ยครอบคลุมได้ไหมครับ หรือว่าคุณแบงค์มีเอ่อตัวกรมธรรม์ที่จะป้องกันตรงนี้ก่อนไหมครับ เพราะว่าค่ารักษาถ้าเป็นผ่าตัดจริงๆเนี่ยโรงพยาบาลที่ดีอะครับแล้วจะได้แบบรักษาอย่างเร็วเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายหลักล้านเห็นไหมซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดว่ามันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องธุรกิจของคุณแบงค์ด้วยไหมครับ ที่ทำให้กระแสเงินสดขาดเห็นด้วยไหมครับ เห็นไหมจริงๆคิดอะไรไม่ออกเทคนิคถามอะไรแบบนี้ก็คือโยนโยนพูดพูดปัญหาเล่าเล่าอ่ะแล้วก็ถามไปว่าเห็นด้วยไหมพี่ เห็นปะคือถ้าเขาตอบว่าเห็นด้วยเมื่อไหร่อ่ะคือนั่นแหละเขารู้แล้วว่าเออว่ะถ้ากูเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยชีวิตกูแม่งไม่ง่ายแล้วหรือเงินกูอาจจะไม่เท่าเดิมแล้วเพราะว่ากูจะต้องแบบรักษาแบบใช้ตังค์เยอะเป็นล้านเห็นไหมสิ่งที่กูกำลังจะสื่อให้แบงค์ทราบเนี่ยคือเฮ้ยไอ้ที่มึงแบบใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่ไม่มีปัญหานะแต่มันกำลังมีความเสี่ยงเพราะว่าตัวมึงเองอ่ะยังไม่สามารถลดได้ถูกป่ะโดยเฉพาะการกินเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยอ่ะอาจจะขยี้ไปอีกดอกแล้วเออคุณแบงค์ครับถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องการรักษาหรือว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยทางสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเออเป็นไปได้ไหมครับว่าคือก็จะมีเรื่องภาระในการแบบช่วยดูแลหรือว่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายอะไรมากขึ้นเห็นไหมคุณไปหยิบเรื่องเรื่องครอบครัวเขาเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็พูดเองว่ามันแบบมีความเสี่ยงใช่ไหมล่ะคุณก็หยิบมาขยี้ว่าเฮ้ยเอาตรงๆนะมันมันมันอ้อมๆว่าถ้ามึงตายอ่ะแล้วลูกเมียมึงจะอยู่ยังไงถูกไหมล่ะแต่เราก็คงไม่ได้พูดแบบเลวร้ายขนาดนั้นเราก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะทาบทำให้เอ่อชีวิตในความเป็นอยู่มันยากขึ้นถูกไหมเอาแค่นี้ครับเนี่ยแหละครับ implication question คุณแบงค์แม่งจะตายห่าอยู่แล้วครับ พอแล้วครับอ่ะสุดท้ายก็ได้เวลาปลดปล่อยคุณแบงค์ออกจากปัญหาตรงนี้ครับคุณแบงค์จะดีกว่าไหมถ้ามันมีประกันโรคร้ายแรงแล้วก็เป็นประกันเหมาจ่ายนะวงเงินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณแบงค์ไม่ได้เป็นอะไรดีแล้วแต่ว่าตัวประกันตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรื่องสภาพคล่องนะแล้วก็ความเสี่ยง แล้วเรื่องรักษาพยาบาลนะครับแน่นอนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยจะได้วงเงินแล้วก็เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ทำให้คุณแบงค์เนี่ยไม่ต้องตกใจเลยว่าเราสามารถเลือกโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอที่เก่งทำให้เราหายได้เห็นไหมคือนั่นนะครับคือข้อดีที่แบบว่าเราสามารถเปิดการขายจากคุณสมบัติได้แล้วที่มันตอบโจทย์นะครับตัวเนี้ยบอกเลยคุณแบงค์น่าจะเปิดใจแล้วฟังละ ว่าเออกรมธรรม์ที่เราเสนอเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยแหละคือ SPIN Selling นะผมชอบสอนเซลล์มากๆให้เขาลองแบบ ทำ spin นะโดยเลือกจากสินค้าที่มันแบบไม่ ไม่ได้ทำให้คนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหานึกออกไหม คือยกอีกเคสหนึ่งก็อย่างรถไฟฟ้าก็ได้ครับสมมติว่า เทสลาคุณไปขายเทสลาให้คนขับรถเบนซ์ คนขับรถเบนซ์เขาจะไปเดือดร้อนอะไรใช่ไหมค่าน้ำมันอะไรเขาก็มีตังค์อะนะแต่คุณก็ต้องไปจี้เขาก่อนว่าเออเฮ้ย คุณคุณแบงค์ครับขี่รถเบนซ์เนี่ยอยากรู้ว่าค่าน้ำมันเดือนเท่าไหร่ครับ เขาจะเออประมาณ แปดพัน เก้าพัน ครับขนหน้าแข้งผมไม่ร่วง เหรอครับเออแล้วคุณแบงค์ลองดีดดูครับสมมติผมกดเครื่องคิดเลขสิบสองเดือนเนี่ยแสดงว่าคุณแบงค์ต้องจ่ายค่าน้ำมันประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาทใช่ไหมครับ คุณแบงค์ขับมากี่ปีแล้วครับไอ้แบงค์บอกขับเบนซ์มาสามปีงั้นผมคูณสามเนี่ยโอ้ประมาณเกือบ สามแสน เลยนะครับคุณแบงค์เห็นด้วยไหมครับว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะมากเลยเห็นไหม คือมันเป็นอะไรที่เออไอ้แบงค์มันก็ต้องคิดแล้วว่าเออว่ากูจ่ายค่าน้ำมันเนี่ย สองสามแสนแล้วนะอันนี้แค่ค่าน้ำมันนะคุณแบงค์แล้วค่า maintenance รถอะครับได้ข่าวว่าเบนซ์เนี่ยหมื่นโลเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดพัน ละ นะครับไม่รวมพวกประมาณ สองหมื่น โล สี่หมื่น โล แบงก์ก็ต้องยอมรับใช่ป่ะว่าเออเฮ้ยค่าใช้จ่ายเนี่ยยิ่งขับมาหลายปีอ่ะเขาคูณเข้าไปเยอะใช่ป่ะ หรือว่าเรื่องของความแรงก็ได้เนาะคุณแบงค์เออแล้ว ถามหน่อยครับว่าพอใจไหมรถเบนซ์เนี่ยเคยไหมว่าแบบโดนแบบไอ้พวกรถสปอร์ตแบบมันฉีกคุณไปอ่ะมันอาจจะไปแตะเรื่องอารมณ์ไงถ้าแบงค์บอกว่าเออผมก็เคยโดนนะเคยโดนปอร์ชเคยโดนมัสแตงสวนเนี่ย จะดีไหมเห็นไหมอ่ะสุดท้ายแม่งก็ไม่ต้องอะไรจะดีไหมถ้าเกิดว่า ไอ้เจ้าเทสลาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเรื่องค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย maintenance แล้วก็แบบตอบโจทย์เรื่องของ สมรรถนะความแรงเนาะซึ่งเป็นเรื่องอารมณ์อะครับเห็นไหมคือมันดีกว่าคุณไปยัดเยียดขายเทสลาให้กับคนไม่มีปัญหาจำไว้นะครับ SPIN Selling คือเทคนิคชั้นสูงที่ทำให้คนเนี่ยมีปัญหา จนเกิดความต้องการว่าจะเอาอะไรมาแก้ดีครับแล้วคุณค่อย present นะครับฝากด้วยครับสำหรับสุดยอดเทคนิค SPIN Selling นะครับแล้วติดตามคลิปถัดไปครับ